สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับช่อง Bena เล่าเรื่อง วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องย่อ หงส์ในกรงกาตอนต่อไป ซึ่งเป็นตอนที่เก้าแล้วนะคะ เมื่อส้มพอรู้ว่าพ่อแท้ๆยังไม่ตาย จึงหนีจากเชียงใหม่มาตามหาถึงกรุงเทพ ส่วนกำมลาเจอส้มพอโดยบังเอิญ แต่ก็ดันเป็นลมไปซะก่อน กุมภาและรณรงค์ที่ขับรถตระเวนหาส้มพอ ส้มพอตามหาพ่อจนมาถึงบ้าน สิงคหบริรักษ์ได้พบกับแววและเชอรี่ ทั้งคู่เถียงกันเรื่องหลักฐานที่ตามหาพ่อ จนเอมิกาขับรถมาถึงหน้าบ้าน จึงเข้าต่อว่าส้มพอว่าเป็นโจร ให้แววกับเชอรี่จับตัวส่งตำรวจ ในขณะที่กุมภาและรณรงค์ที่ขับรถตระเวนหาส้มพอก็มาถึงหน้าบ้านพอดี กอบกับรถของกำมลาก็มาถึงหน้าบ้านเช่นกัน ในเวลาเดียวกัน กำมลาพาส้มพอไปดูรอบพ่อที่บ้าน และบอกว่าพ่อชื่อธนชาติ สิงคหบริรักษ์ ส้มพอจึงได้รู้ว่าพ่อได้ตายไปแล้ว และเป็นคนเดียวกับที่ตนเคยช่วยกุมภาตามหาในป่า ส้มพอเสียใจมาก กำมลาได้แนะนำส้มพอว่าเป็นลูกของธนชาติกับนงนุช แต่เอมิกาไม่เชื่อ ขอให้มีการตรวจ ดี เอ็น เอ พจนีเห็นด้วย เพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย กุมภาให้ส้มพอโทรบอกแม่ เรื่องที่จะขอพักอยู่บ้านกำมลา เพื่อรอผลตรวจ ดี เอ็น เอ นงนุชไม่พอใจ คิดว่าส้มพออยากได้สมบัติของตระกูลสิงคหบริรักษ์ เอมิกาวางแผนทำร้ายส้มพอ หวังให้ส้มพอออกจากบ้าน โดยให้แหววและเชอรี่หลอกมะเหงกไปขังไว้ในห้องเก็บของ และภัคพรก็ชวนกุมภาให้ช่วยเรื่องงาน เพื่อหลีกเลี่ยงความสนใจ เอมิกาเข้าทำร้ายส้มพอ โดยมีแหววกับเชอรี่เป็นตัวช่วย กำมลาเข้าห้ามทัพทั้งสองฝ่ายให้แยกจากกัน ทั้งสองฝ่ายจึงแยกย้ายไปทำแผล กำมลาเหนื่อยใจที่ลูกหลานมาตีกันเอง เอมิกาได้สั่งให้เลขาของพจนีหาทางสลับผลตรวจ ดี เอ็น เอ ตัวจริงกับตัวปลอม ซึ่งพจนีก็รู้สึกไม่สบายใจ แต่ก็ได้ทำตามที่เอมิกาสั่ง แต่ตอนนี้กุมภาดันรู้ทันซะก่อน และนำผลตรวจ ดี เอ็น เอ ฉบับจริงมามอบให้กำมลา ซึ่งผลตรวจ ดี เอ็น เอ ก็ยืนยันว่า ตอนนี้ขณะที่ผลตรวจกำลังจะประกาศ เอมิกาก็รู้สึกสะใจ เพราะตนคิดว่ายังไงก็ต้องไม่ตรงกับคุณธนชาติอย่างแน่นอน แต่ตอนนี้ผล ดี เอ็น เอ ก็ยืนยันว่าส้มพอเป็นลูกของธนชาติ กำมลาดีใจมากที่ในที่สุดเธอก็เจอหลานของตนเองสักที แต่เรื่องนี้มันไม่ได้จบง่ายๆ เพราะมันได้สร้างความไม่พอใจให้กับเอมิกา และก็นงนุชอีกด้วย เรื่องราวความสนุกจะเป็นอย่างไร ต้องไปติดตามชมกันในละคร หงส์ในกรงกา ซึ่งออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่องเจ็ดกดเลขสามสิบห้า เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ขอบคุณที่รับฟัง สวัสดีค่ะ